มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องความรวยตี๋ธนพล เด็กรุ่นน้องที่ประกาศชอบแอฟทักษอร ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคม เมื่อวงในนะคะลือสะพัดคุณแม่นางเอก แอบมีรักครั้งใหม่ ซึ่งโลกออนไลน์ต่างก็พุ่งเป้าไปที่แอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ ที่นับวันต้องบอกว่ายิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บค่ะ ซึ่งงานในโลกโซเชียลต่างก็จับตามองหนุ่มหน้าอ่อน อย่างตี๋ธนพลนะคะที่เคยประกาศ ชอบผู้หญิงอย่างแอฟทักษอรกลางรายการสามแซ่บ จนทำให้แอฟทักษอรถึงกับเสียอาการอย่างหนักค่ะ และหากย้อนไปครั้งหนึ่งนะคะ ตี๋ธนพลนั้นเคยได้โพสต์รูปคู่กับนางเอกสาวแอฟทักษอรเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แล้วก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า นางฟ้าในดวงใจ ปลอชีวิตได้คอมพลีทแล้ว เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้ในใจคือไม่ไหวแล้ว ซึ่งชัดเจนว่าตี๋ธนพลนั้นแอบชอบแอฟทักษอรมานานมากนะคะ ส่วนที่หลายคนตีความว่าตี๋คือเด็กคนนั้นที่พี่แอฟคุยอยู่ ถ้าตี๋เป็นเด็กคนนั้นได้ก็คงจะดีมากๆครับ ความจริงแล้ว จะใช่ตี๋หรือไม่ใช่ตี๋เองก็ตอบไม่ได้ ตี๋ไม่รู้ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เป็นเรื่องที่พี่แอฟเองต้องมาตอบเอง ตี๋ยอมรับว่าชอบพี่แอฟ เคยบอกพี่แอฟแล้วตอนไปออกรายการด้วยกัน และในรายการก็มีการเล่นเกมทำกิจกรรมร่วมกัน ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้จับคู่กับพี่แอฟ เพราะไปด้วยกันสามคน แต่ว่าสุดท้ายก็ได้คู่กัน เหมือนโชคเข้าข้าง โชคดีมาก และวันนี้นะคะไปส่องความรวยของตี๋ธนพลเด็กรุ่นน้องที่ประกาศชอบแอฟทักษอรนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า สิบสี่ ปี โดยตี๋นะคะเข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวดโดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ผลงานการแสดงเรื่องแรกวัยกล้าฝันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นที่รู้จักจากการแสดงซีรีส์วายชื่อดัง อย่างบทหมอบีม อย่างบทหมอบีมในเดือนเกี้ยวเดือน นอกจากนี้นะคะ ตี๋ธนพลยังมีกิจการส่วนตัวเป็นรีสอร์ทและร้านน้ำอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ อีกทั้งงานอดิเรกของตี๋นะคะ เวลาว่างก็จะพาคุณแม่ไปทานอาหารอร่อยๆช้อปปิ้ง แล้วก็เที่ยวต่างประเทศ ซึ่งตี๋ธนพลไม่พลาดที่จะอวดความน่ารักของแม่ลูก ให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ